สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้คุณอยู่กับผมมิสเตอร์ PsychoKo วันนี้เราจะมาเรียนรู้รูปแบบพฤติกรรมมนุษย์ ผ่านแบบทดสอบบุคลิกภาพ DISC กันครับ ต้องบอกก่อนว่านับจากอดีตสู่ปัจจุบันศาสตร์ที่กล่าวถึงมนุษย์มีอยู่มากมาย แต่ยังไม่มีความรู้ชุดใดที่สามารถนำมาใช้อธิบาย และทำความเข้าใจความเป็นปัจเจกบุคคลของมนุษย์ได้อย่างถูกต้องครบถ้วน นั่นก็เป็นเพราะความซับซ้อนของกระบวนการทางจิต อันเป็นต้นเหตุแห่งพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเอง แล้วทำไมเราต้องเรียนรู้ศาสตร์ทางด้านต่างๆ นั่นก็เป็นเพราะเราจะได้นำทฤษฎีที่เหมาะสมมาใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ที่เกิดขึ้นตามแต่ละสถานการณ์ และต่อจากนี้ไปเราจะมาทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ผ่านแบบทดสอบ DISC ไปพร้อมกันครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ผมขอเล่ารูปแบบการทำนายพฤติกรรมมนุษย์ที่ได้รับความนิยมในเมืองไทย โดยผมจะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบบไทยนิยม และแบบที่สองคือแบบสากลนิยม รูปแบบแบบไทยนิยมก็ได้แก่หลักโหราศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่คนไทยหลายคนคุ้นชิน เป็นศาสตร์ที่ทำนายพฤติกรรมมนุษย์จากวันเดือนปีเกิดผ่านอิทธิพลของดวงดาวครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆก็แล้วกันว่า ลักษณะการประเมินพฤติกรรมตามหลักโหราศาสตร์ของไทยเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ใครที่เกิดวันอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเป็นธาตุไฟ แต่เป็นประเภทพวกไฟแบบไม่ฟางครับ เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว เปี่ยมไปด้วยภาวะผู้นำ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับ วันจันทร์ตามหลักโหราศาสตร์ คือธาตุดินแต่เป็นดินอ่อน บุคลิกของเขาก็คือเป็นคนใจดี ชอบเอาอกเอาใจ ชอบช่วยเหลือ และเชื่อคนง่ายครับ ต่อมาสำหรับใครที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารตามหลักโหราศาสตร์คือธาตุลม แต่เป็นลมแบบพายุอะครับ คนที่เกิดวันอังคารจะมีบุคลิกแบบอึดถึกทน มีน้ำใจเป็นนักกีฬาชอบการแข่งขัน ต่อมาครับ คนที่เกิดวันพุธ วันพุธตามหลักโหราศาสตร์คือธาตุน้ำแต่เป็นน้ำแบบมหาสมุทร น้ำแบบมหาสมุทรก็คือไม่หยุดนิ่ง อยู่นิ่งไม่ได้ เป็นคนที่มีไหวพริบดี มีความคิดสร้างสรรค์ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย คนที่เกิดวันพฤหัสครับ วันพฤหัสตามหลักโหราศาสตร์ก็คือธาตุดินแต่เป็นดินแข็ง ดินแข็งเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันพฤหัสคือคนที่ฉลาด มีความรู้ และไม่ชอบให้ใครมาสอน ต่อมาครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันศุกร์ตามหลักโหราศาสตร์คือธาตุน้ำแต่เป็นน้ำแบบลำธารเย็นๆวิวสวยๆคนที่เกิดวันศุกร์จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความพิถีพิถันในการแต่งตัวแล้วก็จะเป็นคนที่คนรอบข้างชื่นชมแล้วก็ให้ความเอ็นดูนะครับ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ เป็นธาตุไฟแต่เป็นไฟแบบสุมขอนครับเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดมีอะไรก็เก็บไว้ในใจเป็นคนที่โกรธจริงจังมีใครทำให้เขาโกรธเขาจะแบบจำแล้วฝังใจเป็นประเภทพวกอาฆาตแรงๆและสุดท้ายครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพุธกลางคืนคือธาตุลมแต่เป็นลมแบบโชยเบาๆสบายๆคนกลุ่มนี้ จะชอบความสนุกสนาน มีความ สนุกในตัวเองชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจทำอะไรก็มักจะแบบทุ่มแบบสุดตัวนี่ก็คือการประเมินพฤติกรรม โดยใช้วันเดือนปีเกิดต่อมา เรามาดูแบบประเมินบุคลิกภาพแบบสากลนิยมกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยกรุ๊ปเลือดบอกนิสัย ถ้าใคร มีกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ปเลือด โอ ตามการทำนายพฤติกรรมกรุ๊ปเลือดนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี ชอบเข้าสังคมแต่ไม่ค่อยชอบกฎระเบียบ ถ้าคุณ มีกรุ๊ปเลือด A คุณเป็นคนเจ้าระเบียบรักความสมบูรณ์แบบเรียบร้อยขี้อายแต่ค่อนข้างดื้อนะครับ ถ้าคุณ มีกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ปเลือด B คุณจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยากรู้อยากเห็นรักการผจญภัยและชอบการศึกษาและพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆสุดท้ายครับถ้าคุณเป็นกรุ๊ปเลือด เอ บี คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นเพราะบางครั้งคุณอาจจะขี้อายเหมือนกรุ๊ปเลือด A แต่คุณก็อาจจะชอบเข้าสังคมแบบกรุ๊ปเลือด B และคุณยังมีเสน่ห์ เย็นชาอ่อนไหวง่าย แต่บางครั้งคุณก็ค่อนข้างเป็นคนขี้ลืมนะครับ แบบทดสอบที่สองครับเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพแบบ เอ็ม บี ที ไอ เป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพที่ถูกพัฒนาโดยอิซาเบล บริกและแคทริยา คุกแม่ของเธอ เป็นแบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์เพื่อเข้าถึงลักษณะนิสัยและวิธีการทำงานของตนเองร่วมกับความสัมพันธ์กับผู้อื่น แบบทดสอบนี้จะใช้สัญลักษณ์แปดตัวคือ E I P S T F N และ J นำมาจัดเป็นชุดชุดละสี่ตัวอักษรทำให้เกิดเป็นลักษณะบุคลิกภาพสิบหกแบบ สามารถจัดเป็นกลุ่มได้สี่กลุ่มอาชีพได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง นักวิเคราะห์ กลุ่มที่สอง นักพูด กลุ่มที่สาม กลุ่มผู้เฝ้ายาม และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มนักสำรวจครับ แบบทดสอบต่อมาครับ เป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพใหญ่ ห้า อย่างหรือ The Big Five เป็นอีกหนึ่งแบบทดสอบที่ได้รับความนิยมจากนักจิตวิทยา แบบทดสอบนี้จะแบ่งคุณลักษณะออกเป็น ห้า ด้าน ก็คือด้านที่หนึ่ง ความเปิดรับประสบการณ์ ด้านที่สอง ความพิถีพิถัน ด้านที่สาม ความสนใจต่อสิ่งภายนอก ด้านที่สี่ คือความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ด้านที่ห้า คือความเสถียรทางด้านอารมณ์ ซึ่งการเรียนรู้พฤติกรรมตามแบบประเมินนี้ โดยหลักๆจะนำมาใช้เพื่อพัฒนาจุดแข็งและปรับจุดด้อยของตัวเองครับ แบบทดสอบต่อมาครับ มีชื่อว่านพลักษ์หรือ Enneagram แบบทดสอบนี้จะแบ่งกลุ่มคนออกเป็น เก้า บุคลิกภาพ นั่นก็คือ บุคลิกที่หนึ่ง คนสมบูรณ์แบบ บุคลิกที่สอง ผู้ให้ บุคลิกที่สาม นักแสดง บุคลิกที่สี่ คนโศกซึ้ง บุคลิกที่ห้า ผู้สังเกตการณ์ บุคลิกที่หก นักปุจฉา บุคลิกที่เจ็ด ผู้เสพสุข บุคลิกที่แปด ผู้ปกป้อง บุคลิกที่เก้า ผู้ประสานไมตรี ซึ่งทั้ง เก้า ลักษณะนี้ยังสามารถแบ่งออกเป็น สาม หมวดใหญ่ๆ นั่นก็คือหมวดที่หนึ่ง ท้อง คือกลุ่มที่ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจเป็นหลัก หมวดที่สอง ใจ คนกลุ่มนี้จะใช้อารมณ์เป็นหลักในการตัดสินใจ และหมวดสุดท้ายคือหมวดหัว เป็นกลุ่มที่ใช้ความคิดในการตัดสินใจเป็นหลัก ซึ่งแบบทดสอบแบบนี้นะครับ เป็นการดูลักษณะนิสัยของตนเองของคนรอบข้าง เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเราควรจะติดต่อสื่อสารกับคนกลุ่มนั้นในการทำงานอย่างไรให้เหมาะสมครับ แบบทดสอบบุคลิกภาพต่อมามีชื่อว่า Johari Window ครับ หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือหน้าต่างของหัวใจ แบบทดสอบนี้บอกว่ามนุษย์มีพฤติกรรม สี่ แบบในตัวเอง พฤติกรรมแบบแรกคือพฤติกรรมที่ตนเองรู้คนอื่นก็รู้ด้วย เรียกว่าพฤติกรรมเปิดเผย พฤติกรรมที่สองคือพฤติกรรมที่ตนเองไม่รู้แต่คนอื่นรู้ เรียกว่าพฤติกรรมที่แสดงออกโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมที่สามคือตนเองรู้แต่คนอื่นไม่รู้ เรียกว่าพฤติกรรมที่เราไม่เปิดเผยให้ใครรู้ และสุดท้ายพฤติกรรมที่ตนเองไม่รู้ คนอื่นก็ไม่รู้ด้วย เรียกว่าพฤติกรรมที่แสดงออกจากจิตใต้สำนึกของการป้องกันตัวเองนั่นเองครับ คราวนี้มาถึงแบบทดสอบบุคลิกภาพ ที่วันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟัง นั่นก็คือ DISC ที่เป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพที่พัฒนาโดย ดอกเตอร์วิลเลียม มอลตัน การประเมินบุคลิกที่แตกต่างกันสองด้าน คือ ด้านที่หนึ่ง ด้านการเข้าสังคม คือชอบเข้าสังคมหรือเก็บตัว สอง ด้านการตัดสินใจ คือการใช้เหตุผลหรือความรู้สึกในการตัดสินใจ และวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจตัวเองและผู้อื่นด้วยทฤษฎี DISC กันครับ งั้นเรามาค้นหาสไตล์ของเราจากแบบทดสอบที่ผมเตรียมมาจำนวน ห้า ข้อ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีปากกาอนุโลมดินสอก็ได้นะครับ แต่ข้อตกลงของการทำแบบทดสอบจิตวิทยาครั้งนี้ก็คือ เราต้องเลือกข้อที่เป็นตัวเรามากที่สุด ไม่ใช่เลือกสิ่งที่เราควรจะเป็น เพราะถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้ว การแปลผลก็จะไม่ถูกต้องนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะอ่านคำถามให้ฟังทีละข้อ หลังจากนั้นผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วตอบเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาทำแบบทดสอบกันครับ ข้อที่หนึ่ง ในการสนทนากับใครสักคน สายตาของคุณอยู่ที่ไหน กอไก่ คู่สนทนาตลอดเวลา ขอไข่ คู่สนทนาเป็นส่วนใหญ่ คอควาย พื้นห้องสลับคู่สนทนา งองู ดูความเคลื่อนไหวรอบห้องมากกว่าคู่สนทนา เริ่มนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตอบครับ มาต่อกันที่ข้อที่สองครับ ลักษณะการเดินของคุณเป็นอย่างไร กอไก่ เดินเร็ว ขอไข่ เดินแบบกระตือรือร้นมีชีวิตชีวา คอควาย เดินแบบช้าๆ สบายๆ งองู เดินแบบมีจังหวะสม่ำเสมอ ผมเริ่มนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตอบครับ ข้อที่สามนะครับ ในการตัดสินใจของคุณ คุณตัดสินใจจากอะไร กอไก่ สิ่งที่คุณเชื่อ และข้อสรุปของคุณ ขอไข่ การที่ทุกคนเห็นด้วยกับการตัดสินใจในครั้งนี้ คอควาย ประเมินว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบมีมากน้อยแค่ไหน งองู ใช้เหตุผลจากข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ได้ ผมเริ่มนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตอบครับ ข้อที่สี่ครับ ในการพูดต่อหน้าสาธารณชน คุณเป็นอย่างไร กอไก่ พูดด้วยน้ำเสียงดังฟังชัดอย่างมั่นใจ ขอไข่ พูดอย่างมีท่วงทำนอง ไม่ลืมที่จะใช้เสียงสูงและเสียงต่ำสลับกันไป คอควาย พูดแบบเสียงเบา พูดไปเรื่อยๆ งองู พูดแบบชัดถ้อย ชัดคำ ชัดเจน แต่ไม่ดัง เป็นแบบไหนครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ตอบครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อห้า ในระหว่างที่เราสนทนากับคนที่เรารู้จัก คุณรู้สึกอย่างไร กอไก่ ไม่ชอบ ถ้าอีกฝ่ายจะเข้ามาใกล้ชิดคุณมากจนเกินไป ขอไข่ คุณชอบคุยแบบเคียงบ่าเคียงไหล่ โอบไหล่กันไปเลยทีเดียว คอควาย ไม่รังเกียจถ้าอีกฝ่ายจะเข้ามาใกล้ๆ งองู รู้สึกทันทีถ้าอีกฝ่ายเข้ามาใกล้คุณจนมากเกินไป เลือกข้อไหนครับ หนึ่ง สอง สาม ตอบครับ ครับ เดี๋ยวเรามาแปลผลกันนะครับ ว่าพฤติกรรมเราเป็นอย่างไร แบบนี้ครับ คำถาม ห้า ข้อเมื่อสักครู่ กอไก่แทนสัญลักษณ์ ตัว D ครับ ขอไข่แทนสัญลักษณ์ตัว I คอควายแทนสัญลักษณ์ตัว S งองูแทนสัญลักษณ์ตัว C เรามาดูจากคำตอบที่เราเลือกไว้ ห้า ข้อนั้น คุณเลือกข้อไหนมากกว่ากันเยอะที่สุด ข้อที่เราเลือกแทนด้วยสัญลักษณ์อะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำนายพฤติกรรมกันว่า ถ้าเราเป็น D เราจะมีพฤติกรรมยังไง ถ้าเราเป็น I เป็นคนยังไง S ยังไง C ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เรามาดูความหมายของแต่ละพฤติกรรมกันดีกว่าครับ ว่าสไตล์ D คำเต็มของเขาก็คือ dominant ภาษาไทยผมขอเรียกบุคลิกแบบนี้ว่าแมนแมนแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่าย ส่วนตัว I I style ภาษาอังกฤษคือ influence ก็คือพฤติกรรมที่หลั่นล้าหลั่นล้าครับ ต่อมา S S คือ steadiness บุคลิกแบบแสนดี สุดท้ายครับ C C คือ compliant บุคลิกที่แบบเจ้าระเบียบ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละสไตล์มีบุคลิกภาพอย่างไร บุคลิกแบบแมนแมนเป็นยังไง บุคลิกแมนแมนเป็นแบบนี้ครับ หนึ่ง ดูหน้าตาดุดันยิ้มยาก ใจกว้าง กล้าบุกเบิก ดูมีอำนาจ มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนเดินเร็ว ชอบการแข่งขัน เอาจริงเอาจัง แต่งกายเรียบง่าย ไม่ค่อยใช้เครื่องประดับ คนกลุ่มนี้ ชอบพูดเสียงดัง เอาแต่ใจ ไม่ค่อยฟังผู้อื่น ใจร้อน ขี้หงุดหงิด บ้างงาน กล้าโต้แย้ง พร้อมชนถ้าไม่เห็นด้วย เป็นคนไม่ตามแฟชั่น ไม่ชอบทำอะไรเหมือนใคร คราวนี้ผมจะสรุปสั้นๆนะครับ ว่าการวิเคราะห์ว่าใครจะเป็นบุคลิกแบบแมนๆ เขามีบุคลิก สั้นๆ ง่ายๆแบบนี้ครับ เขาจะเป็นคนพูดแบบตรงไปตรงมา แบบขวานผ่าซาก น้ำเสียงเขาจะแบบห้วน สั้นกระชับ อาจจะดูไม่สุภาพในสายตาคนอื่น เป็นยังไงบ้างครับ บุคลิกดีผ่านไปแล้ว คราวนี้เรามาดูไอกันบ้างดีกว่า ว่ากลุ่มคนที่มีบุคลิกแบบลันล้าลันล้านั้นเป็นยังไง สังเกตง่ายๆครับ คนที่มีบุคลิกแบบลันล้า สังเกตได้เลยว่าเขาจะแบบหน้าตาทันสมัย ช่างคิด มองโลกในแง่ดี ชอบเข้าสังคม ท่าทางกระตือรือร้น เดินเร็ว แต่งกายแบบอินเทรนอินเทรน ชอบตามใจเพื่อน เวลาคุยมักจะใช้น้ำเสียงสูงต่ำไปเรื่อยๆนะครับ คนกลุ่มนี้ ก็มีข้อที่ ไม่ดีเหมือนกัน เช่น สมาธิสั้น ใจร้อน เบื่อง่าย ผิดเล็กๆน้อยๆ ไม่ชอบลงรายละเอียด ไม่ชอบความเข้มงวด ไม่ชอบกฎระเบียบ เวลาคุยมักจะออกนอกประเด็นไปเรื่อยๆ ผมจะสรุปบุคลิกแบบหลั่นล้าหลั่นล้า ให้พวกเราได้เข้าใจกันมากขึ้น สังเกตง่ายๆครับ คนที่มีบุคลิกภาพแบบหลั่นล้า จะเป็นคนที่ ดูแล้วเขาเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มเก่ง ล่าเริง ช่างคุย ช่างพูด ดูน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นมิตร สังเกตง่ายๆ ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ ใครเป็นกลุ่ม S ยกมือขึ้น คนกลุ่ม S เป็นสไตล์แบบแสนดีแสนดีครับ หน้าตาเขาจะแบบใจดีใจดี เดินช้าๆ พูดช้าๆ ทำอะไรเป็นระบบ การแต่งกายของเขาก็เสื้อผ้าสีพื้นๆ คนกลุ่มนี้เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เก็บความรู้สึกเก่ง รักครอบครัว แต่ก็มีจุดที่จะต้องระมัดระวังนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะหัวอ่อนเชื่อคนง่าย พูดน้อย ขี้เกรงใจ คิดนานทำอะไรช้า ต้องการคำแนะนำ ขาดความมั่นใจ ไม่ชอบแสดงออก จะตอบก็เมื่อถูกถามเท่านั้น สังเกตง่ายๆครับ ผมสรุปให้แบบนี้ คนที่เป็นสไตล์แบบบุคลิกแบบแสนดี เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบอยู่แบบสถานที่เดิมๆ กินข้าวเดิมๆ ร้านเดิมๆ เมนูเดิมๆ ไปเที่ยวที่เดิมๆ กับคนเดิมๆ ประมาณนี้ กลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่ม C Style บุคลิกแบบเจ้าระเบียบ ใครเป็นคนเจ้าระเบียบ สังเกตได้แบบนี้ครับ บุคลิกของคนกลุ่มนี้จะหน้าตานิ่งๆ เป็นคนยิ้มยาก ไม่ค่อยยิ้ม เวลานั่งก็จะนั่งตัวตรง น้ำเสียงก็จะราบเรียบ เวลาคุยมักจะมีหลักการและเหตุผล เขาจะมีชั้นเชิงในการพูด มีระเบียบวินัยสูง มีความอดทนสูง และที่สำคัญเขาเป็นคนที่เคารพผู้อื่น ชอบความสมบูรณ์แบบมากๆ คนกลุ่มนี้ จุดที่เขาจะต้องระวังนะครับ เนื่องจากเขาเป็นคนพูดน้อย เวลาคุยไม่ค่อยสบตาใคร ด้วยนิสัยชอบทำงานคนเดียวไม่ค่อยง้อใคร การที่เป็นคนเจ้าระเบียบและยึดติดกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จะทำให้เขาเป็นคนที่มีความต้องการในการใช้ข้อมูลค่อนข้างสูง กว่าจะคิดกว่าจะตัดสินใจ จะต้องข้อมูลเพียบพร้อม ไม่ตัดสินใจ ไม่ชอบเสี่ยง เขาพร้อมที่จะล้มเลิกทันทีถ้าเป้าหมายหรือความสำเร็จไม่ชัดเจน คนกลุ่มนี้ครับ สังเกตง่ายๆเลย คือ หนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบมากๆ สอง เขาค่อนข้างเก็บตัวครับ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร มาถึงช่วงท้ายของเราแล้วนะครับ เพื่อให้ทุกคนเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมขอสรุปทฤษฎี DISC แบบนี้ครับ Dominant หรือบุคลิกภาพแบบแมนๆ คนกลุ่มนี้เป็นคนชอบการแสดงออก ใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าการใช้อารมณ์หรือความรู้สึก I Style หรือ Influence หรือบุคลิกภาพแบบหลั่นล้า เป็นคนชอบแสดงออกเหมือนกัน แต่มักจะใช้อารมณ์หรือความรู้สึกในการตัดสินใจมากกว่าการใช้เหตุผล กลุ่มถัดมา S Style หรือ Steadiness บุคลิกแบบแสนดีแสนดีครับ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยชอบแสดงออกครับ แต่เขาจะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล กลุ่มสุดท้ายครับ C Style หรือบุคลิกภาพแบบเจ้าระเบียบ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยชอบแสดงออกเหมือนกัน แต่คนกลุ่มนี้มักจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกนั่นเอง ในขณะที่บุคลิกภาพแบบแมนๆคือกลุ่มคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองชอบการแข่งขันกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าเสี่ยงคนกลุ่มนี้อาชีพที่เหมาะสมกับเขาก็คือทหาร ตำรวจ นักการเมืองทนายความอัยการผู้พิพากษา นักหนังสือพิมพ์นักธุรกิจนักการตลาด ผู้บริหารหรือนายหน้าก็ได้ครับ สำหรับกลุ่มคนที่มีบุคลิกแบบหลั่นล้าหลั่นล้า เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบเข้าสังคมมองโลกในแง่ดีร่าเริงช่างคิดช่างพูดขายไอเดียเก่งอาชีพที่เหมาะสมกับเขาก็คือศิลปิน นักพูดนักเขียนนักแสดง มัคคุเทศก์ล่ามพนักงานต้อนรับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์หรือเจ้าหน้าที่ประสานงานหรือนักพัฒนาก็ได้นะครับ สำหรับบุคลิกแสนดีครับ ที่มีนิสัยใจเย็นเก็บความรู้สึกเก่งเสมอต้นเสมอปลายทำอะไรเป็นระบบละเอียดรอบคอบพูดจานุ่มนวล ใส่ใจความรู้สึกผู้อื่น อาชีพที่เหมาะสมกับคนกลุ่มนี้ก็คือ นักให้คำปรึกษาครูแนะแนวนักสังคมสงเคราะห์เลขานุการบัญชีก็ได้การเงินก็ดีนายธนาคารก็ได้บรรณารักษ์ก็ได้ข้าราชการก็ได้โอ้ธุรการก็ได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายครับบุคลิกเจ้าระเบียบ ที่มีโลกส่วนตัวสูงชอบความสมบูรณ์แบบ เวลาคุยมีหลักการและเหตุผลมีระเบียบวินัยสูง อาชีพที่เหมาะสมกับคนกลุ่มนี้ก็คือ นักเศรษฐศาสตร์นักบัญชีนายธนาคารฝ่ายบุคคลก็ได้ครูก็ดีนักกฎหมายก็ได้ นักสืบก็ยังได้นะครับ หรืองานที่เกี่ยวกับการแพทย์โปรแกรมเมอร์วิทยาศาสตร์หรือที่ปรึกษาทางธุรกิจก็ได้ เป็นยังไงบ้างครับแต่ละสไตล์ อาชีพที่เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตัวเองแต่ไม่ต้องตกใจนะครับจะตรงกับเราหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล นะครับ วันนี้นะครับการเรียนรู้พฤติกรรมสี่แบบตามทฤษฎี DISC จะทำให้เรารู้จักตัวเองและก็เข้าใจพฤติกรรมธรรมชาติของคนรอบข้างมากขึ้น แต่ประโยชน์ที่แท้จริงของการเรียนรู้พฤติกรรมของมนุษย์ก็คือ การที่เราได้รู้ตัวเองว่าเรามีพฤติกรรมอะไรที่ดีแล้วมันควรจะได้รับการพัฒนา ส่วนพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ดีมันก็ควรปรับเพราะการปรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์จะทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นและที่สำคัญครับเราจะเป็นที่รักของคนรอบข้างตลอดไปคำเตือน สำหรับการใช้จิตวิทยาในการวิเคราะห์พฤติกรรมคน โปรดจงใช้ด้วยความเข้าใจครับ หนึ่ง เราต้องเข้าใจก่อนว่าแบบทดสอบพฤติกรรมที่ผมนำเสนอไปในวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่แบบทดสอบที่ดีที่สุดในโลก แต่แบบทดสอบที่ดีที่สุดคือการที่เราได้เข้าใจว่าแบบทดสอบนั้นวัดอะไรและใช้อะไร แล้วเราสามารถนำไปใช้ได้จริง อันนั้นเราเรียกว่าแบบทดสอบที่ดีครับ ข้อที่สอง อย่าตัดสินหรือวิเคราะห์ หรือกำหนดชะตาชีวิตของเรา ด้วยแบบทดสอบบุคลิกภาพ เพราะว่าการที่เราตอนนี้เราได้ ทำแบบทดสอบไปแล้ว แล้วเรามีบุคลิก ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกแบบ I บุคลิกแบบ D บุคลิกแบบแสนดี หรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่ นั่นไม่ได้การันตีว่าเราจะมีบุคลิกภาพแบบนี้ตลอดชีวิตครับ เพราะบุคลิกภาพของเราสามารถปรับและพัฒนาได้นั่นเอง ข้อสุดท้ายครับ การเรียนรู้เรื่องของการวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์นั้นไม่ควรนำมาใช้ตัดสินว่าใครถูก ใครผิด ใครดีกว่าใคร ใครด้อยกว่าใคร แต่การเรียนจิตวิทยาการวิเคราะห์พฤติกรรมนั้น จะช่วยให้เราได้ค้นพบตัวเองว่าเรามีบุคลิกแบบไหน แล้วเราควรจะพัฒนาอย่างไร ให้เรามีบุคลิกที่ดีขึ้น นั่นต่างหากที่เป็นใจความสำคัญ หรือสาระสำคัญของการเรียนรู้เรื่องของจิตวิทยาการวิเคราะห์พฤติกรรมครับ หากคุณชื่นชอบและต้องการจะเรียนรู้จิตวิทยาในการวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์ กลับมาพบกับผม มิสเตอร์ไซโคโก ในหลักสูตรต่อๆไป แล้วพบกันวันนี้ สวัสดีครับ